กำไรเรื่องใหญ่ แต่ทำไมคนทำงานไม่ค่อยให้ความสำคัญ คำถามคาใจของคนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ ทั้งๆที่ทุกคนรู้ว่าองค์กรที่ทำธุรกิจเนี่ยกำไรคือหัวใจขององค์กรกำไรคือหัวใจของทุกๆอย่างในการบริหารงาน แล้วพนักงานทุกคนก็รู้ว่าถ้าบริษัทไม่มีกำไรก็คืออยู่ไม่ได้ บริษัทมีกำไรน้อยก็โบนัสก็อาจจะน้อยหรือไม่มี ไม่มีกำไรบริษัทเดินต่อไปไม่ได้ แต่ทำไมในชีวิตจริงคำว่ากำไรมันถึงไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจ ยังไม่ได้อินกับพนักงานทุกคน เพราะว่าทุกๆปีเราจะเห็นว่าทุกองค์กรแหละครับที่เป็นองค์กรธุรกิจมี KPI มี OKR หรือมีเป้าหมายเนี่ยระดับองค์กรเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหน สุดท้ายหนึ่งในนั้นที่จะต้องมีแน่ๆทุกปีมันคือเรื่องกำไร ส่วนจะเป็นกำไรสุทธิกำไรหลังหักภาษีค่าใช้จ่ายอะไรนู่นนี่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่กำไรตรงไหนขอให้บอกว่าเอาละสุดท้ายก็คือบริษัทมีเงินเหลือจากการประกอบการมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราเข้าไปดูในการทำงานจริงๆ ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับเรื่องกำไรเลย ยกเว้นแต่ ซี อี โอ ผู้บริหารระดับสูงเท่านั้นที่รู้สึกว่าทุกวันเนี่ยกำไรมันอยู่ในใจ มันอยู่ในสายเลือด มันอยู่ในหัว นอกเหนือจาก ซี อี โอ ก็อาจจะมีอีกสักคนหนึ่งที่รู้สึกอินกับคำว่ากำไรจริงๆก็คือ ซี เอฟ โอ ก็คือคนที่เป็น Chief Finance Officer ก็คือหมายถึงคนที่ดูแลทางด้านการเงินนั่นแหละ คือถ้าเราไปนั่งในห้องประชุมผู้บริหารองค์กรต่างๆ พอพูดถึงตัวเลขเรื่องกำไรเนี่ย คนที่อินหรือเข้าถึงเข้าใจเนี่ย ก็มักจะมีแค่คนสองคนในห้องประชุม นอกนั้นก็รู้แหละว่ากำไรสำคัญ รู้แหละว่ากำไรเพิ่มขึ้นหรือลดลง แต่ยังไม่ค่อยมีอารมณ์ ยังไม่ค่อยอินกันมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะมีอารมณ์และอินอยู่กับ KPI หรือเป้าหมายของหน่วยงานตัวเองมากกว่า อันนี้เวลาทำงานเราจะเห็นว่าจากการที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาทำเรื่องการบริหารเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กร ผมก็มักจะพบว่ากำไรเป็นเรื่องสำคัญที่ตั้งเป้ากันตั้งแต่ต้นปีฮะ แต่พอถึงเวลาที่ทำงานกันจริงๆอะครับ บรรยากาศมักจะเกิดประมาณนี้ คือต่างคนต่างทำต่างคนต่างให้ความสำคัญกับเป้าหมาย หรือสมัยนี้เรียกว่า KPI OKR ของตัวเองกันทั้งนั้นเลย ฝ่ายขายก็เน้นแต่ยอดขาย ฝ่ายผลิตก็เน้นแต่ productivity cost delivery นะ quality จัดส่งก็เน้น delivery ก็คือส่วนใหญ่ทุกคนก็บอกว่านี่แหละที่ตัวเองทำอยู่แหละ มันก็คือก็ช่วยเรื่องกำไรไง สุดท้ายทุกคนก็ไปอินอยู่กับเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ทั้งทั้งที่ทุกคนอ่ะรู้ว่ากำไรอ่ะไม่ถึงเป้า อันนี้ผมพูดถึงบรรยากาศในการประชุมรายเดือนนะของทีมบริหารอ่าสรุปเดือนนี้เรากำไรไม่ถึงเป้า มองหน้ามองตาแล้วทุกคนก็เฉยๆอะครับ ไม่มีใครตื่นเต้นตกใจ อาจจะมีคนหน้าแดงหน้าดำอยู่แค่คนสองคนนั่นแหละ ก็คือผู้บริหารก็คือ เอ็ม ดี ซี อี โอ อะนอกนั้นก็ หน้าเฉยๆบ้างนะไม่ค่อยมีใครหน้าซีดหรอกว่าโอ๊ยทำไงดีบริษัทเรากำไรไม่ถึง ทุกคนก็แค่ตั้งป้อมว่าเฮ้ยจะแก้ตัวยังไงดีวะนะไม่มีใครเดือดร้อนเท่าที่ดูนะบรรยากาศ ไม่มีใครทำอะไรจริงจังก็โอ้ไม่ถึงก็ไม่ถึงไง แล้วก็พยายาม present แต่เป้าหมายผลงานของตัวเองนะแล้วก็พยายามแก้ตัวอธิบายผลงานของตัวเองก็เช่นถ้าเกิดอ่ะกำไรไม่ถึงแล้วทุกคนก็รู้แหละว่ายอดขายมันตกฝ่ายขายก็ไม่ได้ไปอินกับเรื่องกำไรฝ่ายอื่นก็ไม่ได้อินฝ่ายขายก็ไปอินแค่เออทำไมยอดขายมันตกอ๋อลูกค้าหายไปคู่แข่งเยอะช่วงนี้เกิดวิกฤตอะไรก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่บอกว่าถึงแม้เขาอธิบายยอดอย่าว่าแต่เขาตกใจกับกำไรเลยบางคนเนี่ยยอดขายของตัวเองอะทั้งทั้งที่รู้ว่ามันคือตัวขับเคลื่อนกำไรก็ยังไม่ได้ตกใจขนาดนั้นก็คือยังไม่ซีเรียสกับมันถึงขนาดนั้นแล้วจะไปซีเรียสถึงกำไรได้ยังไงแล้วก็ในที่ประชุมผู้บริหารเท่าที่ผมไปนั่งเป็นทั้ง facilitator เป็นทั้ง observer เป็นทั้งประธานที่ประชุมของบางบริษัทเนี่ยคือพอพูดถึงกำไรเนี่ยทุกคนเข้าใจทุกคนรู้จักแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือดูสีหน้าสีตาแล้วมันเหมือนกับว่าทุกคนก็คิดว่าเอ้ยก็เรื่องนี้มันก็เป็น KPI ของ ซี อี โอ คนเดียวไงที่เหลือพวกเราก็รับ KPI จาก ซี อี โอ กันไปนะแยกกันตามหน้าที่ความรับผิดชอบเอ่อที่เห็นกำไรดีขึ้นอ่ะอันนี้เป็นอีกมุมนะไอ้กำไรตกอ่ะก็ไม่มีใครช็อกนะในวันที่กำไรดีเช่นเดือนนี้กำไรดีกว่าเป้า ผมเห็นทุกคนก็ดีใจก็ไม่ได้เยอะออกนอกหน้านอกตามากนักนะฮะก็คงคิดว่ามันก็กำไรบริษัทมั้งเราก็คงไม่รู้ได้อะไรเท่าไหร่เต็มที่ก็แค่รู้สึกว่าหวังไปถึงโบนัสปีนี้โบนัสน่าจะดีกว่าเดิมมั้งแต่ก็ไม่มีใครถามไม่มีใครสนใจว่า เออแล้วตกลงกำไรที่เราได้มาในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ได้กำไรเยอะกว่าเป้าเนี่ยมันเหมาะสมหรือยังหรือจริงเราควรได้เยอะกว่านี้ไม่มีใครถามครับไม่มีใครคิดหรือว่าที่เยอะในเดือนที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรผิดปกติไหม มันเป็นบุญเก่าจากเดือนที่แล้วจากปีที่แล้วส่งผลให้เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกำไรเยอะหรือเปล่าก็ไม่มีใครสงสัยทุกคนก็โอเคแล้วก็คนทำงานก็ ในองค์กรมักจะรู้แค่ว่า งานที่ตัวเองทำอ่ะมันก็คือ ช่วยเรื่องกำไรไงเพราะหลายคนก็บอกว่าก็ตอนเราทำ KPI กระจาย KPI ขององค์กรลงถึงหน่วยงานมันก็กระจายมาจากกำไรแหละแต่จริงๆแล้วทุกคนไม่รู้ว่า ปัจจัยที่ทำให้กำไรมันผันแปรหรือแปรเปลี่ยนไปในแต่ละเดือนน่ะมันไม่ใช่แค่เหมือนกับที่เราตั้งต้นตอนต้นปีไงครับ ตอนต้นปีเราตั้งสมมติฐานว่าถ้ายอดขายเท่านี้ต้นทุนเท่านี้ค่าใช้จ่ายเท่านี้กำไรเท่านั้นแต่เวลาทำงานจริงบางทีตัวแปรเหล่านี้สมมติฐานตัวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วแต่ทุกคนก็ยังยึดสมมติฐานเดิมทำงานเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็คิดแล้วก็ไปอ้างว่านี่แหละก็เราก็ช่วยเรื่องกำไรเรื่องยอดขายไงเราช่วยกำไรเรื่องลดต้นทุนไงเราช่วยกำไรเรื่องลดค่าใช้จ่ายไงซึ่งลืมไปว่าตอนนี้บางทีโจทย์มันเปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วกำไรอาจจะไม่ได้เกิดจากยอดขายแล้วกำไรต้องมาดูเรื่องต้นทุนเยอะกว่านี้ หรือวันนี้ต้นทุนไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากหรอก เพราะลดได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว วันนี้เราต้องไปช่วยกันหาตลาดใหม่ลูกค้าใหม่แล้ว มันจะได้ยั่งยืนกว่า อันนี้คือไม่มีใครมาปรับสมมุติฐานใหม่ในระหว่างที่ดำเนินธุรกิจในระหว่างปี คนทำงานก็ไม่รู้ว่าตกลงคือ ใครอ่ะต้องรับผิดชอบกำไร ใครต้องทำอะไร จะทำอย่างไร จะทำเมื่อไหร่ แล้วกำไรเนี่ยตกลงมันเป็นความลับไหม ลับจนแบบไม่มีใครรู้ว่าพอไม่มีใครรู้มันจะสำคัญได้ยังไง อันนี้คือปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นในเรื่องว่าทำไมกำไรเป็นเรื่องสำคัญ แต่คนไม่สนใจอะครับ อยากจะลองวิเคราะห์เล่นๆจากประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษานะครับ อันดับแรกเลยคือ mindset หรือกรอบแนวคิดของทีมบริหารก่อนเลยนะฮะ อย่าอย่าเพิ่งไปลงถึงพนักงาน ทุกคนยังมีความรู้สึกลึกๆอยู่ว่ากำไรไม่ใช่ KPI ของตัวเอง ต่อให้เอ้ยทุกคนในห้องนี้วัดกำไรทุกคนก็วัดก็วัดวะวัดเป็นทีมก็เป็นทีม แต่ยังไม่อินนะครับ คือเขายังไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจกำไรคือเรื่องใหญ่ในชีวิต คือมันเหมือนทุกคนยังไม่มีความรู้สึกเหมือน ซี อี โอ หรือ เอ็ม ดี อะครับ หรือเจ้าของ รู้แค่ว่าเออกำไรเป็น KPI ของทีมกำไรเป็น KPI องค์กร ก็รู้แค่นั้นฮะ แต่ผมคิดว่า mindset หรือวิธีคิดอะลึกๆ หลายคนก็ยังคิดว่ามันก็เป็น KPI ของ ซี อี โอ หรือ เอ็ม ดี แหละ สาเหตุต่อมาก็คือการที่องค์กรเนี่ย เอากำไรมาหั่นว่ายอดขายคนนี้รับนะ ยอดขายก็แบ่งไปตามประเภทอีกเอาต้นทุนคนนี้รับนะ ต้นทุนก็แบ่งไปตามประเภทอีก ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนการผลิต ต้นทุนจัดซื้ออ่ะแยกแยกกันไปก็คือเขาเรียกว่าหั่นกำไรออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็แจกไป จนทุกคนอ่ะไม่มีใครสนใจกำไร รวมเลยครับ ทุกคนสนใจแต่สิ่งที่ตัวเอง ได้รับการแบ่งเค้กจากกำไรออกมาเท่านั้นแหละ สุดท้ายทีมบริหารก็ไม่ใช่ทีมบริหารก็กลายเป็นแค่หัวหน้าแผนก ไม่ใช่เป็น management team จริงๆ แล้วบางองค์กรก็บอกเอ้ย ทุกคนก็ต้องรู้ดิเพราะว่ากำไรจะวัดเป็น KPI ของทีมคนละยี่สิบคะแนน วัดก็วัดสิครับ แต่ว่าเขายังไม่อินครับ ยังไม่เข้าใจ วัดก็คือเป็นแค่ระเบียบวินัยของบริษัทที่ใช้เรื่องประเมินผล แต่เขายังไม่รู้ไม่เห็นความสำคัญจริงๆนะครับ ผมยังเคยไปเจอผู้จัดการบางคนอะพูดแค่ EBITDA พูดแค่ พี บิต พูดแค่ อี บิต พูดแค่ Net Profit Gross Margin เขายังงงอยู่เลยครับ เป็นทีมบริหารนะครับ คือดูเหมือนเข้าใจนะครับ แต่ผมเคยลองถามมา มันคำนวณยังไง มันคิดมาจากอะไร เขาตอบไม่ได้ อันนี้เป็นผู้บริหารนะครับ อยู่ในทีมห้องประชุมเลยครับ ผมก็ชอบแกล้งเขาเล่นๆนะ เออ ตกลง EBITDA ย่อมาจากอะไรครับ ตกลงมันค่าเสื่อมนี่หักไหม เออ แล้วเวลาลูกค้าเคลมคืนของมา มันตกลงมันจะเป็นค่าใช้จ่าย หรือว่ามันเป็นต้นทุนครับ ก็แค่ลองชวนคุยประมาณอย่างเงี้ยครับ ผู้บริหารหลายคนซึ่งเป็น management team นั่งอยู่ในห้องประชุมทุกเดือนเนี่ย บางคนยังตอบไม่ได้เลยครับ รู้อย่างเดียวว่ากำไร คือตัวเลขที่ Finance เอามาเสนอทุกเดือนแค่นั้นเองครับ ต่อมาสาเหตุอันหนึ่งก็คือทุกคนน่ะ ก็มักจะมีข้ออ้างอย่างที่ว่าเนี่ย ก็เราก็ทำงานเพื่อกำไรอยู่แล้วไง แล้วก็เรื่องของที่ผมเจอเยอะๆมากก็คือ ไม่ค่อยได้สัมผัสว่าคนในห้องประชุมที่เป็นทีมบริหารเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าของกำไรอย่าอย่าบอกว่าเป็นแค่เจ้าของบริษัทเลยนะ เอาแค่เจ้าของกำไรเนี่ย ยังไม่ค่อยมีคนอินขนาดนั้น อย่างที่บอกคนที่อินมากที่สุดก็คือ ซี เอฟ โอ ทำไมเราไม่อย่างนั้น ทำไมเราไม่อย่างนี้ ทำไมตัวเลขนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย แต่คนอื่นที่เป็นผู้บริหารผมไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนใหญ่ก็ present แต่เรื่องของตัวเองกับเรื่องที่ตัวเองได้รับผลกระทบจากหน่วยงานอื่นเท่านั้นเองครับ อ้าวทีนี้เราลองมาดูว่า ถ้าเป็นแบบนี้ทำยังไงให้คนที่เป็นทีมบริหารเนี่ยมีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกำไรสักที จะให้หุ้นผมว่าต่อให้แจกหุ้นก็ยังไม่รู้สึกหรอกครับ ผมก็อยากจะแก้เหมือนกันว่าเอ๊ะทำยังไงให้คนเหล่านี้รู้สึกว่า เขาอินเขาเป็นเจ้าของกำไร อันนี้เล่าจากประสบการณ์ที่ทำนะครับ อันดับแรกครับ ก็คือทีมบริหารทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมต้องเข้าใจมีความรู้ เรื่องคำว่าแค่กำไรเนี่ย ให้เท่ากับ ซี อี โอ และ ซี เอฟ โอ ก่อน ถ้าพูดง่ายๆคือทุกคนต้องสอบผ่านก่อนนะครับ ว่ากำไรของบริษัทคิดมาจากอะไร คำนวณยังไง อะไรคือปัจจัยที่ทำให้กำไรเพิ่มขึ้นลดลง ถามอะไรแล้วตอบได้เกี่ยวกับกำไร เช่นถ้าผมบอกว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะให้กำไรเพิ่มขึ้นโดยที่เรา ยอดขายเท่าเดิม เออทำยังไงถึงจะให้กำไรเพิ่มขึ้นที่ยอดขายมันลดลงอ่ะ เออแต่อยากเพิ่มกำไรอ่ะทำยังไง หรืออยากจะบอกว่าถ้าผมอยากได้กำไรเพิ่มขึ้นเท่านี้ ช่วยบอกนิดนึงว่าผมควรจะไปลดต้นทุนตัวไหนดี ถ้าผมขอลดสักหนึ่งตัวเนี่ยควรไปลดตัวไหนดี เพราะอะไร หรือถ้าผมอยากได้กำไรเพิ่มขึ้นจากแค่ Product หนึ่งตัวเนี่ย Product เนี้ยผมควรจะไปดูตรงไหน ดูที่ volume การขาย ดูที่ราคาขาย ดูที่ต้นทุนการจัดซื้อ ดูที่ต้นทุนการผลิต หรือว่าดูเรื่องอะไรครับ คือทีมบริหารเนี่ยต้องเสมือนหนึ่งว่าจบเรื่อง การเงินที่เกี่ยวกับกำไรข้อเดียวพอไม่ต้องการเงินทั้งหมดนะ บัญชีการเงินที่เกี่ยวกับกำไรเรื่องเดียวตอบให้ได้หมดก่อน ส่วนวิธีการที่ผมเอาไปใช้ส่วนใหญ่คือผมคงไม่ต้องมานั่งอบรม ไม่อบรมไม่สอนแล้วก็ไม่ให้สอบข้อเขียนไม่สอบสัมภาษณ์ครับ ผมแค่เอาเรื่องกำไรของบริษัทคือตัวเลขจริงมาร่วมกันทำ โดยเริ่มต้นจากศูนย์ เพื่อจะเห็นว่าคนบางคนเนี่ยต่อให้คุณมีความรู้เรื่องกำไรเป็นสิบคุณก็นั่งฟังคุณอย่าเพิ่งรำคาญคนอื่น ผมจะเริ่มต้นจากศูนย์ เพราะมีบางคนเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่ บางคนเป็นหนึ่งละ บางคนเป็นสองละ คือผมพยายามเคลียร์ ความรู้ของคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุม ให้ขึ้นมาเท่ากันให้หมด สมมุติ ซี เอฟ โอ กับ ซี อี โอ มีความรู้เรื่องกำไรเนี่ย พูดปุ๊บ รู้เลย EBITDA คืออะไร อี บิท พี บิท คืออะไร เอ็ม อี วี เอ คืออะไร สมมุติก็รู้หมดแล้ว ไม่เป็นไร คุณเสียเวลานั่งฟังผมและก็คนอื่นนิดนึง เดี๋ยวผมจะค่อยๆปูพื้นให้คนเหล่านี้ก่อน อ่ะ ตกลงบริษัทเรากำไรมาจากไหนครับ ก็ถามทุกคน เคลียร์ทุกคนให้ขึ้นก่อน แล้วใครที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่ต้องอายครับ บอกมา ไม่รู้เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากศูนย์ครับ แล้วบางทีผมก็ไม่ได้สอนเองนะครับ ผมก็ให้ ซี เอฟ โอ อธิบายบ้าง ให้ฝ่ายบัญชีอธิบายบ้าง ให้ เอ็ม ดี อธิบายบ้าง ก็แล้วแต่จังหวะ หรือบางคนก็เป็นผู้จัดการบางคนก็ก็พอรู้ว่า อ๋อ ไอ้ gross Profit มาอย่างนี้ อ่ะเขาก็เป็นคนอธิบายไป ทุกคนเป็นครูซึ่งกันและกัน เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะรู้ทุกเรื่องนะครับ เช่นบางทีฝ่ายผลิตไม่รู้วิธีคิดกำไรแบบ finance แต่เวลาพอถึงเรื่องต้นทุนเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็สอนคนอื่นได้ ว่าวิธีคิดต้นทุนมันคิดแบบไหน หรือเวลาคิดเรื่องการจัดสรรหรือการแบ่งปันต้นทุนเนี่ยมันเป็นยังไงถูกต้องไหม ผมคิดว่าสิ่งแรกที่ผมเคยทำ ถ้าไปทำเวิร์กช็อปสามวันเนี่ย ประมาณวันแรกครับ แทบจะเต็มวันที่วุ่นวายอยู่กับการจับมือทุกคนให้เดินไปพร้อมๆกัน ขอให้เข้าใจเรื่องกำไร เข้าใจอย่างเดียวไม่พอต้องรู้สึกด้วย เขาเรียกว่ามีความรู้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้สึกด้วยว่า เออนะ บริษัทเรากว่าจะได้กำไรมาลำบากมาก เออ กำไรของบริษัทเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้มันตกหล่นที่ไหน คือทุกคนต้องได้ เกือบเต็มวันนะครับ ส่วนใหญ่วันแรกอะทุกคนออกไปเนี่ย เคยมีที่เขาบอก วันวันแรกพอทำแบบนี้เสร็จผมก็ถาม ก่อนที่เราเรียกว่าจะจบการสัมมนาเรียกว่าเช็คเอาท์นะผมก็บอกอ่ะไหนขอพูดคนละประโยคสิ วันนี้นั่งทั้งวันได้อะไร รู้สึกอะไร คิดอะไรอยู่ อยากพูดอยากบ่นอะไรเชิญ ปรากฏว่ามีบางคนบอกมึนครับ บอกโอเคไม่เป็นไร วันแรกเป็นเรื่องปกติครับ เดี๋ยววันที่สองวันที่สามคุณก็จะรู้แล้วว่าหายมึนคืออะไร มีบางคนบอกผมพยายามมากเลยครับวันนี้ แล้วผมก็พยายามได้ครึ่งวันหลังจากนั้นผมหลุดแล้วครับ ผมตามไม่ทันแล้วครับ อ่า มีบางคนบอกว่า ก็ก็ดีนะครับ เป็นความรู้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ตอนนี้น่าจะเก็บได้อยู่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่าเหมือน on the job training เอาตัวเลขมานั่งทำนั่งเล่นกันจริงๆเนี่ยครับ ไม่ต้องมานั่งสอน เอาทุกเรื่องออกมาใส่ เช่นต้นทุนคิดยังไงครับ ถ้าสินค้าใหม่เนี่ยใครเป็นคนคิดต้นทุนครับ ต้นทุนคิดมาจากอะไรบ้าง อ้าว อาร์ ดี ใช้หลักอะไรในการคิด แล้วเวลาเอาไปผลิตเนี่ย แล้วเกิดต้นทุนจริงในการผลิตเนี่ย มัน vary หรือ variance ไปจากที่ อาร์ ดี คิดไว้ เมื่อไหร่ถึง adjust กันครับ แล้วเวลา adjust ต้นทุนทำยังไงครับ แล้วบัญชีทำยังไง ก็คือนั่งคุยอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเรื่องเงินที่กระทบต่อกำไรทั้งหมดอ่ะ คุยกันทั้งวันอ่ะ จนทุกคนออกจากห้องเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า อย่างน้อยความรู้เรื่องกำไร เอาข้อเดียวกันเลยนะ ยังไม่ต้องพูดเรื่องอื่น เท่ากันละ ไม่เท่ากันก็เกือบเท่ากันแล้วนะครับ โอเค ส่วนพอวันที่สอง วันที่สาม เวลาทำเวิร์กช็อปเนี่ย ทุกคนเนี่ยเริ่มอิน เริ่มเข้าใจ เริ่มทำตัวเป็น ซี อี โอ เริ่มทำตัวเป็น ซี เอฟ โอ ตั้งคำถามแล้ว เฮ้ย ทำไมเราไม่ทำอย่างนั้น เฮ้ยถ้าเกิดเราผลิตของมาเยอะเนี่ยแล้วมันสต็อกเราจะเสียดอกเบี้ยเยอะไหมอ่ะอยากรู้ใช่ไหมคิดดอกเบี้ยเลยเอามูลค่าต้นทุนในสต็อกทั้งหมดตั้งแล้วก็ลองคิดดอกเบี้ยเป็นรายปีแล้วก็หารออกมาเป็นรายวันเนี่ย ตกลงที่คุณคิดว่ามันเยอะเยอะจริงป่ะ เอออันเนี้ยบางคนเขาก็เริ่มเริ่มคิดเป็นแล้วว่าอ๋อคำว่ากำไรคืออะไรเอาตกลงเวลาเราเดินเครื่องผลิตเราเดินหลายๆไซส์หลายๆขนาดเนี่ยเปลี่ยนเครื่องจักรกันบ่อยๆเนี่ย กับการที่เดินยาวทั้งวันเนี่ยเป็น product เดียวเนี่ยเออตกลงต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนวะ อ่ะอันนี้ผลิตก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าแสดงว่าไอ้กำไรที่เขาทำงานทุกวันเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงนะครับ อ่ะส่วนฝ่ายขายบางทีก็เริ่มถามเอ๊ะตกลงฝ่ายผลิตต้นทุนสินค้าผมเนี่ยคุณใช้อะไรมาคิดต้นทุนวะ cost of goods sold สินค้าที่ผมขายเนี่ยเพราะรู้สึกว่าเราไปขายแพงกว่าคู่แข่งตลอดเลย คุณใส่ต้นทุนผมผิดไหมเนี่ย เอออันเนี้ยผมอยากเห็นบรรยากาศแบบเนี้ย ไม่ใช่ฝ่ายขายมาบอกสินค้าเราแพงกว่าคนอื่นลดราคาหน่อยได้ไหมคือไม่ไม่คุยกันเลยคือมีแต่แบบบลัฟกันอย่างเดียวครับแต่พอบรรยากาศเป็นแบบนี้เออนะแสดงว่าฝ่ายขายเริ่มอยากรู้แล้วว่าเออคุณ คุณกำหนด standard cost มายังไงคุณ allocate cost ใน product ยังไงเพราะมิฉะนั้นบางเรื่องเนี่ย โรงงานเราอาจจะ allocate cost ผิดกลายเป็นว่า หารยาวในต้นทุนบางเรื่องไปใส่ให้สินค้าบางตัวซึ่งมันมี volume น้อย ก็ไปขายแข่งกับใครไม่ได้สินะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือเราควรจะให้ทุกคนในห้องประชุมเนี่ย จำลองภาพที่เราเรียกว่า simulation ว่า กำไรมาจากไหนได้บ้าง คือถ้าอยากได้กำไรเท่านี้ เรา ยอดขายเท่าเดิมต้นทุนเท่าเดิมค่าใช้จ่ายเท่าเดิมมันควรไปเล่นตัวไหนไหม เช่นสัดส่วนของสินค้าที่เราขาย หรือไปดูเรื่อง contribution margin ของสินค้าเพื่อดูว่าเอออย่าไปรวม fixed cost ที่มันเกิดขึ้นเอาแค่ variable cost กับต้นทุน สินค้ามาดูซิว่าตกลงกำไรมันเป็นยังไงหรือว่ามันมาหายเอาตอนที่เรามาหักค่าใช้จ่ายส่วนกลางเรามาหักค่าใช้จ่ายบริหาร หรือถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยกำไรเป็นไปได้ไหมที่ เราจะไปหามาจากสินค้าที่มี margin สูงที่เราเรียกว่า high value product มีไหม เออก็อาจจะต้องคือทุกคนต้อง เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มคิดต่อยอดได้ว่าไอ้กำไรเนี่ยจริงๆคือมันมาจากไหนมันไม่ใช่แค่ยอดขายหักด้วยต้นทุนหักค่าใช้จ่ายกำไรจบแค่นั้นถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ทีมบริหารแล้วครับทีมบริหารต้องรู้ลึกกว่านั้น เพราะถ้ารู้ตื้นเนี่ยคำถามก็จะตื้นถ้ารู้ลึกคำถามก็จะละเอียดมากขึ้น และที่สำคัญก็คือเวลาทำเรื่องกำไรอ่ะ ก็คือโฟกัสเรื่องเดียวไม่ใช่ ประชุมทั้งวันมี KPIs สิบข้อโอ้โหเอาให้จบสิบข้อเนี่ยมันเป็นไม่ได้หรอกครับไม่งั้นคือคุณจะคุยกันเรื่องกำไรแค่ ยี่สิบนาทีที่เหลือก็ไปคุยเรื่อง productivity delivery นะเรื่อง inventory management เรื่อง customer complaint โอ้ยตกลงคือเรื่องใหญ่อะยังไม่อินกันเลยไปคุยเรื่องอื่นซะละอันนี้ส่วนใหญ่เวลาผมทำเวิร์กช็อปผมเอาเรื่องกำไรให้จบก่อน ถ้าจบภายในหนึ่งวันสองวันสามวันไม่รู้จบอินทุกคนเคลียร์ไปประชุม KPI ข้ออื่นเนี่ยใช้เวลาหนึ่งวันเนี่ยจบ เจ็ดแปด ข้อเนี่ยจบแต่กำไรเนี่ยขอมันหนักๆเนื้อๆเอาให้ทุกคนออกไปแล้วเดินไปแล้วมีความรู้สึกรู้สาแบบ เอ็ม ดี และ ซี อี โอ พอละนะครับที่ผ่านมาคือเรา KPI เราลวกเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวมาตลอดนะประชุม KPI เจ็ด ข้อกำไรสำคัญที่สุดก็ใช้เวลาไปแค่ครึ่งชั่วโมงจบละเผลอๆยี่สิบนาทีก็จบละต่อมาก็คือให้ผู้บริหารแต่ละคนเนี่ย ขึ้นมาทำหน้าที่ตอนที่แบบแต่ละเดือนนะเวลาผมไปเป็นที่ปรึกษาก็คือเคลียร์ละ ต่อไปแต่ละเดือนเนี่ยขอหัวข้อเฉพาะเรื่องกำไรอย่างเดียวนะเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันมาสรุปผลประกอบการองค์กรให้หน่อยแล้วก็ผัดกันมาทำหน้าที่เป็นประธานครับอ่ะงวดนี้อาจจะ ซี อี โอ ทำหน้าที่ เดือนหน้าอาจจะเป็น ซี เอฟ โอ เดือนต่อไปผู้จัดการฝ่ายผลิตเดือนต่อไปผู้จัดการฝ่ายขายมาทำหน้าที่สรุปผลประกอบการเสมือนหนึ่งแถลงข่าวกับผู้ถือหุ้นนะครับแล้วทุกคนก็ซักถามได้ แสดงว่าคุณต้องเตรียมตัวมาดีอ่านงบการเงินมาเรียบร้อยแล้วต้องชี้แจงได้ว่าที่กำไรเพิ่มขึ้นลดลงแต่ละเดือนเนี่ยมันเกิดจากอะไรซึ่งอันเนี้ยยิ่งอินเข้าไปใหญ่นอกเหนือจากอินจากการทำแล้วแสดงว่าอินจากการรับผิดชอบในแต่ละเดือนที่จะต้องมาสรุปผลประกอบการแล้วก็พูดถึงเรื่องกำไรวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกคนอินกับมันจริงๆเพราะว่าก่อนที่คุณจะมาเป็นประธานในที่ประชุมเนี่ยคุณต้องไปสรุปไปวิเคราะห์มาเรียบร้อยก็ถ้าทำแบบนี้หมุนไปเรื่อยๆครับมีบางองค์กรบอกว่าอาจารย์ครับ ผมไม่ไหวครับคนเดียวนี่โง่มากเลยครับตัวเลขบอกไม่เป็นไรจับคู่มา งั้นเดือนนี้ให้คุณเป็นประธานร่วมเคยไปที่หนึ่งผู้จัดการฝ่ายผลิตกับผู้จัดการซ่อมบำรุงจับมือมาด้วยกันอีกเดือนนึงบอกเฮ้ยผมขอบัญชีมาเป็นผู้ช่วยผมได้ไม่มีปัญหาครับสุดท้ายก็จะเกิดกระบวนการในการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่มานั่งบลัฟตัวเลขซึ่งกันและกันเฮ้ยทำไมตัวเลขผิดวะไม่รู้ว่าต่อไปคุณต้องรู้เองอะไม่ต้องไปถามใครละแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเมื่อทีมบริหารอินนะเข้าใจกำไรแบบ ซี อี โอ แล้วเป็นเจ้าของกำไรแล้วไม่ต้องเป็นเจ้าของบริษัทหรอกนะครับค่อยนำสิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดลงไปถึงพนักงานระดับล่างครับเช่นเดียวกันก็ต้องมานั่งคิดกลยุทธ์ว่าทำยังไงพนักงานอินกับกำไร เพราะที่ผ่านมาบอกอุ้ยพูดแค่ตัวเลขกำไรเนี่ยมันเป็นความลับหรือพนักงานก็ไม่รู้หรอกผมอยากยกตัวอย่างว่ามีบริษัทหนึ่งอ่ะเขาสามารถสื่อสารเรื่องกำไรไปถึงพนักงานโหลดของเข้าตู้ ที่คลังสินค้าได้เอาเด็กรู้เลยว่าปีนี้สงสัยโบนัสจะน้อยถามว่ารู้ได้ไงเนี่ย โอ้ยเพราะว่าปกติอ่ะผมต้องโหลดของประมาณสมมุติยี่สิบตู้ต่อวันครับ เดือนนี้วันนี้เหลืออยู่ห้าตู้ครับสงสัยโบนัสไม่น่าได้อันนี้เราแสดงว่าคำว่าแค่กำไรนะสามารถแปลงสารนี้ไปถึงคนทำงานระดับล่างได้เพื่อให้เขาเห็นว่านี่แหละคือกำไรไม่จำเป็นต้องเอาตัวเลขกำไรแบบทีมบริหารไปให้เขาก็ได้ ฝ่ายผลิตก็ต้องรู้แล้วว่าตกลงอะไรคือตัวชี้วัดว่าตกลงกำไร เช่นของเสียเยอะขนาดนี้กำไรไม่น่ารอดมั้ง ฝ่ายขายอ่ะขายของได้แต่ของกำไรน้อยเนี่ย หรือของที่ขายได้เนี่ยเก็บตังค์ยังไม่ได้เลย ตกลงกำไรจริงๆมันจะได้ไหมเนี่ย เจอลูกค้าเบี้ยวหนี้ศูนย์หนี้เสียเต็มไปหมดเลย ค่อยๆทำอย่างเงี้ย คือถ้าองค์กรไหนอยากทำผมแนะนำว่ายอมเสียเวลาแค่สามเดือน แล้วไอ้ตัว KPI ที่จะกระจายลงไปถึงหน่วยงานพนักงานน่ะไว้ก่อนก็ได้ บางทีเรารีบทำ KPI เสร็จตั้งแต่เดือนมกราก็ไม่ได้หมายความว่ากำไรบริษัทจะได้ตามเป้านะ ยอมเลทไปสักสามเดือนนะครับ เพื่อสร้างวัฒนธรรมมาสร้างความรู้สึกการมีส่วนร่วมกับกำไรตรงนี้ให้มันอินกันทั้งองค์กรก่อน แล้วค่อยไปแจก KPI ตอนไตรมาสที่สองก็ยังไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ อันนี้ส่วนใหญ่ที่ผมไปเป็นที่ปรึกษาผมก็แนะนำว่า ทุกปีคุณก็แจก KPI เสร็จตั้งแต่เดือนมกราแล้วเป็นไงกำไรก็ไม่เห็นถึงเป้าสักที งั้นก็เสียเวลาสักสามเดือนไหมมาหล่อหลอมความเป็นหนึ่งเดียวให้ทุกคนมีหัวใจเกี่ยวกับเรื่องกำไรก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร ก็คือที่เล่ามาเนี่ยอยากจะสรุปว่าเรื่องกำไรเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญขององค์กร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาเข้าจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญ ทุกคนก็สนใจแต่ KPI สนใจแต่เป้าหมายของตัวเองเท่านั้นเองนะครับ แล้วไม่เคยมีใครมาช่วยผู้บริหารคิดว่ากำไรที่ได้เนี่ยน้อยไปไหมกำไรที่หายไปเนี่ยจะไปเอามาจากไหนเมื่อไหร่ ทุกคนก็แค่ไปจัดการให้ KPI ของตัวเองไม่ตกเท่านั้นเอง ก็อยากจะฝากไว้เผื่อว่าองค์กรไหน เจอปัญหานี้อยู่ก็ลองเอาประสบการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยไปใช้ดูนะครับ ผมใช้มาหลายที่แล้ว ผมคิดว่ามัน work นะครับ ลองไปใช้ดูดีกว่าที่แบบปล่อยให้มันเป็นเหมือนเดิม สุดท้าย ภาระหนักก็ตกอยู่ที่ผู้บริหารระดับสูงกับ ซี เอฟ โอ เท่านั้นเองครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณากดไลค์กดแชร์ ถ้าอยากจะติดตามสาระดีๆแบบนี้อีกกรุณากด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ